เดินทางกลับ มื้อนี้ ร้อน มาก ไปเอาบรรยากาศ สุดยอด จากสิบองศา จากหนึ่งองศา จากติดลบ ติดลบก็มาหนึ่ง มาสอง มาห้า มาเจ็ด มาสิบ ไอ้ พุ่งจืดมาสามสี่เลย โอ้ โอ้ forget the กัน มันไปได้บ่น้อ ดอก เราไปยังไงนะ เราไปดูสิ เราต้องไปดูก่อน ลงทางนี้ได้ไหม เขากำลังก่อสร้าง เด้อ อย่าว่ามานี่เด้อ รถขนหญ้า รถขนหญ้าเราไปได้ไหม เราข้ามไม่ได้ ข้ามได้ไหม สะพานนี้ข้ามได้ไหม โอ้ เราข้ามสะพานไม่ได้แล้ว อืม เราไปยังไงนะเนี่ย เฮ้ย ร้อนเด้ พู้นน่ะ โอ้ย โอ้ นั่นเขาไปทางนั้น โอ้ เราต้องลัดสะพาน นี่ เขากำลังก่อสร้างสะพานใหม่นะคะ อันนี้จะไปทางเส้นสะพานนี้ โอ้ ถนน สะพานใหม่ เราพาไป กำลังทำสะพานใหม่ อุ้ย ระทึกแท้บัดนี้ โอ้ ไปจั่งใดน้อพี่น้อง อุ้ย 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 โอ้ ไปจั่งใดนี่ ไปจั่งใด อู้ เสียว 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 เอ้า เพิ่นมาจั่งใดวะ ว่าหั้น เขาเจ้าไปจั่งใดมาจั่งใด เราไปคือเขาเจ้าได้บ่นี่ บ่กล้า เอาย่างเอา เอามือสมัครคือเพิ่นย่างเอาก็ได้ อื้อหือ เจียว พู้นแม่น้ำ เราก็เดินไป ไป ว้าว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 เห็นบ่คะอุ้ยแม่น้ำใหญ่อยู่เด้อ ไปเฮาเสียวเสียว สะพาน เราไม่ฉมังเราไม่ปั่นแล้วย่างเอา อุ้ยเย็นดีอยู่น้ำเย็นมาก อุ้ยโอ้โอ้หยกมันเย็บแท้เนาะพี่น้องเอ้ยอือจ้านี่แม่จุ๋มข้ามน้ำสะพาน เขากำลังสร้างสะพานใหม่โอ้คือเย็นดีแท้นะอู้โอ้ยโอ้เดี๋ยวมาหยกมาเหย็บโอ้ยหยกเหน็บหยกเหน็บเราก็เดินนะคะโอ้คนมาทางนี้หลายอยู่พู้นผู้ช่ำชองเพิ่นก็ปั่นจักรยานฟิวฟิวไอ้เราไม่ซ้ำซองเราก็เดินนะ Niet professional ฮะ <laughs> Lopen. <laughs> Zo. Hi.
Hi.
Ik ben bang om te fietsen. Zo. Oh. พี่น้องอู้โอ้ Pauze.
Oh ja.
โอ้นิดหน่อยละมั้งบ่แม่นอั่นน้อยๆเด้พี่น้องพู้นน่ะข้ามแม่น้ำเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดปานตัวเอสลงมาจั่งซี้ลงมาจั่งซี้ข้ามน้ำไปพู้นแล้วก็อ้อมไปพู้นโอ้เนี่ยผู้ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็ปั่นจักรยานฟิวเราบ่แม่นคนเก่งเราก็ย่างจูงล่ะค่ะพู้นแม่น้ำสายใหญ่ใหญ่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่จุ๋มข้ามสะพานฉุกเฉินให้ดูนะคะ ขณะนี้สะพานที่แม่จุ๋มเคยทำวิดีโอให้ดู เขากำลังก่อสร้างค่ะ เมื่อใดเขาเปิดสะพานใหม่พู้นละกลับมาจะไปเที่ยว ขอบคุณที่รับชมค่ะ รักๆเลิฟๆ บ๊ายบาย